สวัสดีครับก๊อฟ BJP เองนะครับวันนี้เข้าประเด็นเลยละกันนะครับก็มีเหตุการณ์นะครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับเมื่อเช้าก็เลยต้องออกมาพูดหน้าเพจกันเลยเป็นคลิปวิดีโอไปเลยนะครับผม ก็เข้าเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูข้อมูลกันก่อนนะครับ มีเมื่อเช้า ลูกค้านะครับ ทักมาถามว่าที่นี่ใช่ร้านก๊อฟหรือเปล่าโดนหลอกกันไปหลายเจ้าเลยครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับอันนี้ให้ดูก่อน นี่จะเห็นไหมว่า สอบถามครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ของที่ร้านจริงไหมคะนี่คือเป็นลูกค้าที่แบบ ยังแบบไหวตัวทันไม่ใช่ครับเดี๋ยวมาให้ดูกันก่อนย้อนกลับมากันก่อน นะครับรถที่เขาเอาไปขายเนี่ยคือมันไม่ผิดหรอกครับรถที่เขามาขายเนี่ย มันคือเป็นรถสกูตเตอร์ธรรมดาธรรมดานะครับเขาไม่ผิดที่เขาขาย แต่มันผิดตรงนี้ครับลูกค้า พอเวลาเขา add ไลน์เข้าไปคุยนะครับเห็นไหม สิ่งที่มันผิดเลยผมต้องแจ้งลูกค้าคือ มันเป็นแบรนด์ที่ร้านครับ BJP ครับ เนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่เขาทำผิดแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วเขาก็ไปหลอกลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เนี่ยไปพิมพ์เนี่ยบาบาเนี่ยครับประสบการณ์มากกว่า10 ปีไม่เคยโกงครับเก็บเงินปลายทาง ขายของเนี่ย ผมไม่ว่าหรอกครับ แต่เอาแบรนด์ผมมาไปอ้างอิงไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนเลยนะครับ มาคือโดนลูกค้าโดนมีประมาณหลายเจ้าเหมือนกันทักมาเนี่ยโดนโอนตังมัดจำมาแล้วก็มีนะ มาเริ่มกันเลยต่อไปนะครับ คือต้องแจ้งแบบนี้เลยว่าถ้าลูกค้า อยากเช็คความแน่ใจว่าเป็นของ BJP จริงหรือเปล่าโทรเข้ามาเลยครับเบอร์ก๊อฟมีเบอร์เดียวลงหน้าเพจร้านเลย 0864270590 Line ID เป็น KWERATI 2014 นะครับหรือว่าสะกดว่ากีรติ 2014 นะครับก่อนโอนยอดเงินผมมีอยู่2บัญชีบัญชีที่1คือเป็นบัญชีส่วนตัวคือนายกีรติท้วมกรบัญชีที่2คือเป็นบริษัท BJP Electric Bike Japan นะครับเพื่อความชัวร์ของลูกค้าและผลประโยชน์ของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ไปดูหน้าเพจได้เลยครับเมื่อกี้สักพักใหญ่ๆผมแจ้งไปแล้วเนาะว่า นี่นะครับคือหน้าตาบัญชีอันนี้ไม่ใช่บัญชีผม นะครับให้ลูกค้าโอนเข้าไปโดยที่ใช้ LINE ของ BJP นะครับให้โอนเข้าไปในยอดนี้นายสันติสุขนี่ นวลหลานี่ครับธนาคารออมสินนี่ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะครับแล้วดูนะครับเมื่อเช้าผมทักเข้าไปแล้วนะครับผมบอกว่า ให้เปลี่ยนรูป โปรไฟล์นะครับบอกว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะครับเนี่ยคือก๊อปไปหมดเลยก๊อปปี้ไปหมดเลย BJP นะครับนี่คือสถานที่หน้าร้านอันนี้ก็คือ branding ที่ร้านนะครับก๊อปไปหมดเลยนะครับผมบอกว่าให้เปลี่ยนนะครับแต่ก็ยัง ไม่รู้หือไม่รู้อือนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ผมก็ต้องมาแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนกลัวลูกค้าจะหลงว่าเฮ้ยของถูกราคาเหลือขนาดนี้โอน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 กันไปแต่จริงไม่ใช่ของที่ร้านนะเดี๋ยวจะมาหาว่าเฮ้ยร้านเนี้ยขายของแล้วโกงผมไม่เคยโกงลูกค้านะครับไม่เชื่อเช็คเครดิตดูหน้าเพจได้เลยผมขายจริงส่งจริงนะครับทั่วประเทศนะครับมา อยากจะเช็คความให้แน่ใจว่าใช่ของที่ร้านหรือเปล่านะครับดูนี่ครับ ลูกค้ากดเข้าไปในไลน์เลยขออนุญาตลูกค้าท่านนี้แล้วกันนะครับพอดีพวกนี้ปิดการขายนะครับลูกค้าดูกันดีๆนะครับ นี่ เบอร์มือถือของผมนะครับ 0864270590 ก๊อปนะครับ Line ID กีรติ 2014 หรือ กดแอดไลน์เลยก็ได้นะครับตรงนี้ปึ้ง เนี่ยครับมันจะเด้งเข้ามาที่ไลน์เลย เท่านี้เองครับก็คือจะแอดผมแล้วนะครับ ไอ้รูปภาพเนี่ยทางไลน์เนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะสามารถที่จะกรอปแล้วก็เอาไปวางแล้วไปหลอกคนอื่นได้อีกแต่แอดไลน์ผมทาง เพจ Facebook เลยครับหรือว่าแอดเบอร์มือถือเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมแจ้งเพื่อทราบนะครับเป็นการป้องกันตัวผมเองด้วยแล้วก็เป็นผลประโยชน์ของลูกค้าด้วยนะครับที่จะไม่ถูกโกงหรือว่าถูกหลอกนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งลูกค้าเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ